สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าอีกแล้วนะคะ สาวย่าจะพามากินส้มตำแล้วก็ ต้มยำปลาทู สาวย่าเผ็ด ตอนแรกสาวย่ากินไปแล้วสาวย่าว่าจะไม่ไม่จะไม่ถ่ายคลิปไงคะ กินไปกินมา กินไปกินมาเอาถ่ายหรือไม่ถ่ายถ่ายหรือไม่ถ่าย อืมโอเค ก็เลยตัดสินใจ อ่ะถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปค่ะ ก็เลย เพราะว่ากินไปแล้วไง เผ็ด มาจ้ะมา นี่ค่ะ ต้ม เอ่อ อะไรนะ ต้มยำปลาทูจ้ะ อันนี้ส้มตำจ้ะ ส้มตำแบบ พริกแบบเผ็ดมาก อันนี้เขาเรียกส้มตำ ส้มตำหน้าแล้งนะคะ ตำแบบไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย มันมัน ทาวัสลีนไว้ ส้มตำแห้งแล้ง สิตำอย่างไรก็สร้างดอก ถ้าว่าตำขึ้นชื่อว่าตำส้มตำสำหรับสาวย่า แซ่บ แต่ส้มตำสาวย่าบ่ค่อยมักส้ม มีวันหนึ่ง มีพี่เขา ตำส้มตำใส่มะขามน้อยให้กิน แซ่บอีแบบ ยังหายกิน โอ้ ดีกว่าไม้ดีดปากอยู่ตัวเนี่ย แซ่บอยู่ ยึบ อืม แซ่บแซ่บ ต้มใส่มะขามเปียก ทั้งกินส้มตำกันทั้งไห้ทั้งฮ้อง ถ้าบ่เผ็ดกับบ่แม่นสาวย่าอี ต้มใส่มะขามเปียกนะ น้ำก็เลยออกแบบ ส้มๆหวานๆแซ่บเนาะ เออ สิบ่พ้นผู้อื่นนี่บ่เนาะข้าวเหนียวนี่อุ่นอี อื้อหือ เผ็ดแซ่บ แซ่บแซ่บมันหูคอหูคอเผ็ดนะ เออพูดถึง ดูเนื้อปลาทูสิ ไม่มีเยอะเดี๋ยว หรือว่าเป็นเพราะว่า สาวย่าแช่ใส่ น้ำปลาวะ เนื้อไม่เละเลยจริงๆฮะปกติแล้ว เราต้มปลาทูเนี่ย เนื้อมันจะเป็นแบบ ยุ่ยๆยังไงนะ โอ้ เผ็ดอุบายอุบาย อืม น้ำต้มปลาทูแซ่บๆมา เขี่ยพริกออกก่อน ตำพริกแห้งนี่ยิ่งกินยิ่งเผ็ดเนาะเหมือนกับว่า ยิ่งนานๆไปแล้วพริกเขาจะออกรส ออก เออเหมือนอะไรวะ ไม่เปื่อยออกเปื่อยออกนะ เพราะตอนที่แรกมันก็ อยู่ในช่องฟิตแล้วมันก็กรอบ แล้วพอมาตำแล้วทีนี้มันเหมือนแบบ ความเผ็ดมันออก ขอโทษขออภัยด้วย บางครั้งสาวยากก็ เราบ่ค่อยรู้เรื่องหรอก เป็นคนบ่ได้มีความรู้ป่ะนะ เราบ่ได้รู้เรื่องหรอก ที่รู้เรื่องทุกวันก็เพราะแต่สื่อสารได้ กับหมู่กับพวกโอ้แม่พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้เรื่อง ยิ่งเรื่อง ให้ถอกไอ ไอถอกไอที่แล้วเลย <coughs> ตอนที่แรกมันบอก สาวย่าโอนเงินบ่เป็นเลย ละหมรหัสอย่างเงี้ย บ่รู้จักโอนบ่เป็น เพราะว่า ตัวเองก็ไม่อยากเป็นด้วยแหละ เพราะว่าคือเว้าซื่อๆย่ำดื่มมาแล้วใจใหญ่ <coughs> ทีนี้มันมีเหตุเนาะ ว่า ตัวเองต้องอยู่คนเดียวต้องทำเองเป็นทุกอย่าง กับว่าฝึกโอนล่ะ ฝึกไปฝึกมากอะพอเป็นเหมือนเนี้ย พอเป็นเสร็จแล้ว ให้ที่สิดีบ่บ่ดีค่ะ เพิ่นโอนเป็นแล้วเอ้ยอะไรโอนโอนโอนเร็วโอนง่ายโอนไวอ่ะทีเนี้ยกลายเป็นอย่างนั้นไป อืม ได้อะไร ซื้ออะไรเอฟอะไรอ่ะ เป็นแล้วไง แต่ด้วยเหตุผลจริงๆเริ่มต้นก็ ไม่อยากเป็นอยู่แล้วไง เพราะว่า ตัวเองใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่มันมีเหตุไง มีเหตุต้อง อยู่คนเดียว ต้องทำอะไรก็ต้องทำคนเดียวต้องทำให้เป็น คลิปนี้ สาวย่าลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าสาวย่าจะพามากินอะไรนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอสาวย่าเผ็ดก่อน ดูแล ตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนโอเคนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆโอ้ปากปูแล้วกู